สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อว่าไคลี่ และฉันมั่นใจว่าคุณต้องไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่เหมือนฉันอย่างแน่นอน มองแวบแรกพวกเราเหมือนกับครอบครัวธรรมดา และฉันเป็นเด็กหญิงธรรมดา ในตอนเช้าพ่อแม่ไปทำงาน พวกท่านก็แวะมาส่งฉันที่โรงเรียน ในตอนเย็นเรากินมื้อค่ำด้วยกัน ถ้าทุกคนกลับมาจากทำงานทันเวลา บางครั้งก็ดูหนังกัน แล้วตอนสุดสัปดาห์เราไปให้อาหารเป็ดที่บ่อน้ำใกล้ๆด้วย ก็ประมาณนั้น เราธรรมดากันมาก และอาจถือว่าเป็นครอบครัวที่น่าเบื่อเลย แต่ว่านั่นก็เป็นแค่สิ่งที่ฉันคิด ตอนฉันโตขึ้นมา ฉันก็มั่นใจว่าพ่อแม่ต้องทำงานธรรมดาอย่างแน่นอน พ่อของเพื่อนคนหนึ่งทำงานน่าสนใจมาก เขาเป็นนักดับเพลิง แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่พ่อกับแม่ฉันจะทำงานที่มันอันตรายแบบนั้น แม่ฉันทำงานกับดอกไม้เสมอ ทำช่อดอกไม้ และต่อมาก็เปิดร้านดอกไม้เล็กๆขึ้น มันเป็นงานที่สงบและสวยงามมากเลยค่ะ เรื่องเครียดที่สุดในงานที่แม่ทำคือมีชายหนุ่มใจร้อนคนหนึ่งที่ลืมซื้อดอกไม้ก่อนที่จะไปเดท แล้วก็สั่งดอกไม้ที่สวยที่สุดจากร้านโดยไม่สั่งล่วงหน้า ฉันไม่เคยรู้แน่ชัดเลยว่าพ่อของฉันทำงานอะไร ตอนฉันเป็นเด็กทุกครั้งที่ฉันถามท่าน ท่านก็บอกว่าท่านทำงานสำคัญมากๆ ตอนฉันห้าขวบ ฉันก็เข้าใจว่าพ่อฉันเป็นรองหัวหน้าใหญ่ หรือว่ารองหัวหน้าขององค์กรระดับรัฐนั่นเอง ไม่มีใครเคยบอกว่าองค์กรนั้นคืออะไร เพราะตามที่ผู้ใหญ่บอกคือฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร โดยทั่วไปแล้วฉันคิดว่างานของท่านคือจัดการเอกสารมากมายหรือว่าอะไรประมาณนั้น ฉันไม่สนใจที่จะรู้รายละเอียดเท่าไหร่หรอกค่ะ ทำให้คำอธิบายนั้นทำให้ฉันพอใจและไม่ค่อยซักถามอะไรแล้ว ตอนคนที่โรงเรียนหรือว่าที่ไหนถามว่าพ่อทำงานอะไร ฉันก็บอกว่าทำงานให้กับรัฐบาลและไม่รู้รายละเอียดเลย ถ้าหากว่าพวกเขายังคอยถามซอกแซกต่อ ฉันก็จะเริ่มพูดถึงเรื่องคุณแม่ และเล่าให้ทุกคนฟังอย่างตื่นเต้นว่าท่านทำช่อดอกไม้ทำให้ชีวิตคนอื่นสวยงาม มันก็เหมือนกับงานอื่นๆ บางทีพ่อฉันก็ทำงานจนดึกมาก และบางทีก็ทำเสาร์อาทิตย์ด้วย ฉันไม่เห็นว่ามีอะไรแปลกเลย ทุกคนก็เป็นงี้กันหมด ทริปธุรกิจมาเป็นช่วงๆ ไม่ทำให้ฉันแปลกใจ ไม่รู้หรอกว่าจะได้ไปทำงานที่สำคัญต่อรัฐตอนไหน ฉันนี่แหละไม่รู้ บางครั้งก็เห็นว่าแม่ฉันกระวนกระวายตอนที่ติดต่อพ่อไม่ได้ แต่แม่ฉันก็เป็นคนแอบฟุ้งซ่านและก็ชอบกังวลอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นในเวลาแบบนั้นฉันก็เลยมั่นใจมากๆว่าไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เว้นแต่มีสองสามครั้งที่ฉันไปเห็นคุณพ่อคุยกับกลุ่มผู้ชายในชุดดำที่สุดบล็อกของบ้านเรา พวกท่านกำลังปรึกษาเรื่องสำคัญกันอยู่แน่ แต่ฉันก็คิดเอาเองว่าคงเป็นเพื่อนที่ทำงานที่ยังไม่มีเวลาไปเปลี่ยนชุดจากออฟฟิศเฉยๆ ฉันสังเกตเห็นความผิดปกติครั้งแรกเมื่อสองสามเดือนก่อน ตอนที่ฉันเข้าไปในห้องพ่อแม่ระหว่างที่พ่อเตรียมตัวไปทำงาน ท่านกำลังหยิบอะไรสักอย่างออกมาจากตู้เสื้อผ้า และพอท่านรู้ว่าฉันอยู่ด้วย ท่านก็รีบซ่อนของที่กำลังจะหยิบออกมาทันทีเลย และบอกว่าให้ฉันไปกินข้าว ตอนแรกฉันไม่คิดอะไรนัก จากนั้นฉันก็เห็นรถสีดำผ่านบ้านเราอยู่หลายครั้งเลย และในเย็นวันหนึ่งฉันกลับมาก็ได้ยินพ่อแม่ปรึกษาอะไรกันอยู่ในครัวโดยมีคำว่าอันตรายและอาวุธอยู่ด้วย พอฉันเข้าไปถามพวกท่านก็เงียบลงในทันทีเลยและก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พวกท่านแสดงได้ไม่เนียนเลย พ่อแม่ฉันดูประหม่าอย่างชัดเจนและไม่อยากให้ฉันรู้ว่าทำไมความคิดว่าพ่อแม่ปิดบังอะไรจากฉันก็เริ่มวนเวียนอยู่ในหัวแน่นอนว่าฉันอยากขุดคุยเรื่องนี้ให้รู้เรื่องเย็นวันหนึ่งตอนที่พ่อไปอาบน้ำหลังเลิกงานแล้วแม่ก็ทำอาหารอยู่ฉันก็แอบเข้าไปในห้องของพวกท่านเปิดตู้เสื้อผ้าของพ่อแล้วก็ไม่เจออะไรเลยแต่ก็พอจะรู้ว่าท่านต้องซ่อนอะไรให้พ้นตาฉันอย่างแน่นอนฉันก็เลยมองจนทั่วและสงสัยว่ามันอยู่ที่ไหนกัน ใต้เตียงก็ไม่มีอะไรเหมือนกันและในตู้เสื้อผ้าก็ด้วยมีเพียงชุดสูทสีเข้มกับเนคไท จากนั้นฉันก็เผลอพิงผนังที่ข้างตู้เสื้อผ้าและรู้สึกว่าข้างหลังมันมีอะไรกลวงๆและรู้ว่าต้องเป็นที่ซ่อนอย่างแน่นอน ฉันกลับไปที่ห้องพ่อแม่อีกครั้งในวันรุ่งขึ้นตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้านความยับยั้งชั่งใจกวนใจฉันนิดหน่อยแต่ความสงสัยมีมากกว่าฉันเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็กดปุ่มที่กำแพงที่รู้สึกว่าว่างๆอยู่เมื่อวันก่อนตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในที่สุดประตูก็เปิดออกฉันเอาแผ่นไม้ออกแล้วก็เจอกล่องหนักๆเล็กๆอยู่มากมายในนั้นพวกมันอาจจะทำจากเหล็กไว้ก็ชั่งจากน้ำหนักแล้วอาจจะเป็นคอนกรีตฉันเปิดกล่องดูไม่ได้แต่ข้างใต้ที่ซ่อนฉันก็เจอกับบางอย่างที่ทำให้ฉันกลัวมันก็คือปืนค่ะ ดูแล้วไม่น่าใช่ของเล่นแน่ฉันกลัวและสนใจไปพร้อมๆกันเลยทำไมพ่อฉันต้องมีปืนล่ะท่านเก็บอะไรเอาไว้ในกล่องมิดชิดแบบนี้ และไม่นานคำตอบของคำถามนั้นก็กระจ่างในเย็นวันหนึ่งตอนพ่อไปที่ธุรกิจมีคนมาเคาะประตูบ้านเราแม่ฉันไปเปิดประตูมีคนมากมายสวมสูทยืนข้างหน้าดูเหมือนกับคนที่ฉันเคยเจอกับพ่อก่อนหน้านี้จู่ๆแม่ก็หน้าซีด แต่แน่นอนว่าแขกแบบนี้ไม่ได้มาหาบ่อยๆ พวกเขาเข้ามาในบ้านและแม่ก็บอกให้ฉันกลับเข้าห้องไประหว่างที่ท่านเข้าไปในห้องนั่งเล่นเพื่อคุยกับเหล่านักธุรกิจในชุดสูทครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็เรียกให้ฉันไปที่ห้องนั่งเล่นฉันเกร็งขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังลงไปเกิดอะไรขึ้นเหรอเราทำอะไรผิดหรือเปล่าฉันคิดกับตัวเองตอนแรกแม่ฉันนั่งลงข้างหน้าเธอและพูดยืดยาวต่อว่าตอนนี้ฉันโตขึ้นมาได้ยังไงและฉันก็มีความรับผิดชอบและบางทีก็ไม่เห็นว่าสถานการณ์ในชีวิตเป็นยังไงหลังจากเล่าเสร็จผู้ชายคนที่มาถึงก่อนหน้าก็เข้ามาถามคำถามเขาอยากรู้ว่าพ่อได้พยายามจะติดต่อฉันบ้างหรือเปล่าใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือฉันเห็นอะไรแปลกๆหรือว่าที่เข้าเขาบ้างหรือเปล่า ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าพ่ออยากติดต่อมาท่านก็แค่โทรมาหาทำไมต้องทำอย่างอื่นด้วยล่ะ ปรากฏว่าคำถามทั้งหมดของฉันมีคำตอบสุดช็อกกำลังรออยู่ปรากฏว่าพ่อของฉันเขาเป็นสายลับค่ะฉันไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลย ฉันมองแม่เพื่อให้แน่ใจ แน่นอนว่าท่านก็พยักหน้าว่าท่านพูดความจริง ปรากฏว่าพ่อฉัน ซึ่งฉันมองว่าเป็นพ่อที่ธรรมดาที่สุดในโลก ตอนนี้กำลังทำภารกิจอันตราย ท่านขาดการรายงานตัว และไม่มีใครได้รับการติดต่อจากท่านใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ พวกเขาอธิบายว่าเขาและเหล่าเพื่อนร่วมงานจะมาหาครอบครัวของสายลับในเหตุการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น ทำให้ฉันห้ามบอกใครเด็ดขาด แล้วชายในชุดดำก็คุยเรื่องอะไรสักอย่างกับแม่ฉันก่อนจะกลับไป หลังเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันก็นอนไม่หลับเลย ตลอดคืนนั้นแม่กับฉันรอข่าวจนเช้า มันยังไม่เช้าเลยตอนที่พ่อติดต่อพวกเรากลับมา และบอกว่าทุกอย่างโอเคดีและกำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้แล้ว เย็นวันนั้นเราอยู่ด้วยกันทั้งบ้านในห้องนั่งเล่น พ่อแม่ฉันเล่าว่าพ่อเป็นสายลับมาหลายปีแล้ว มีแต่แม่เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ส่วนญาติคนอื่นๆไม่รู้เลย พวกท่านไม่เคยบอกฉันมาก่อน เพราะว่าฉันยังเด็กมาก และไม่มั่นใจว่าฉันจะเอาไปบอกเพื่อนไหม พ่อแม่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของฉันด้วย ถ้าเกิดว่าฉันรู้ ตอนนี้ฉันรู้ความจริงแล้ว พวกท่านให้ฉันสัญญาว่าจะไม่บอกใครอย่างเด็ดขาด จากนั้นพ่อก็สัญญาว่าจะสอนฉันยิงปืน ถ้าปีนี้ฉันเรียนได้เกรดดี ปรากฏว่าพวกกล่องปริศนาที่ฉันเจอในตู้เสื้อผ้า พ่อเอาไว้เก็บอาวุธ กระสุนปืนและอะไรทำนองนั้น ท่านเก็บปืนเอาไว้ในกล่องนั้นด้วย แต่ในเช้าวันนั้นฉันเกือบได้เห็นตอนที่ท่านหยิบแล้วก็เลยเอาไปซ่อนไว้ก่อน ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่างานของพ่อไม่น่าเบื่อเลย และแม้ว่าฉันจะเล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้ แต่ฉันก็ยังภูมิใจในตัวพ่อแม่ของฉันมากเลย และฉันก็อยากจะเป็นอย่างพวกท่านบ้างเหมือนกัน บอกหน่อย เคยมีใครปิดบังความจริงจากคุณเพื่อความปลอดภัยของคุณเองไหม แชร์เรื่องราวในคอมเมนต์มาได้เลย